สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกสคริปต์ฟรีอีกตัวนะครับ มันชื่อว่าปี๊บฮุกอะไรไม่รู้ปีปี้ฮุกอะไรไม่รู้ครับชื่อสคริปต์ สคริปต์นี้มันก็เป็นสคริปต์ฟรีไม่ต้อง get key อะไรนะครับ ฟังก์ชันก็เหมือนอันทั่วไปครับ อันนี้ฟังก์ชันทั่วไปเนาะ อันนี้มันก็จะ auto farm นะครับ เราก็กดเลือกได้ว่าจะให้มันกดแบบไหน under ผมกด under ให้มันอยู่ข้างใต้ เนี่ยถ้ามันมีแบบคนอื่นขุดอยู่ มันก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมให้มันไปขุดอุ่น basalt rock นะครับ เดี๋ยวมาเอา volcano rock ออก โอเคครับ อันนี้ก็จะเลือกว่าให้เราขุดห่างจากหินระยะเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบ speed ในการแบบไปหาหินอันอื่นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขุดให้เราอย่างนี้เลย มันก็จะมาข้างใต้แล้วก็ไปหินอันอื่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ปรับเร็วสูงสุดก็ได้นะ50 มันก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น auto swing นะครับ เราก็กดให้มันขุดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มันก็จะขุดให้เราไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ฟังก์ชันต่อมาก็เป็น combat นะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็เลือกว่าจะให้มันแบบไปยังไงนะครับ ส่วนนี้ก็เลือกว่าจะให้ skip mob ไหมแบบ lava safety นะครับ เพราะว่าบางคนจะโดนลาวาเผาตายไง แล้วนี่ก็เลือกม็อบนะครับ แล้วมันก็จะไป อันนี้สามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น setting นะครับ แล้วก็ player นะครับ มันจะมีให้เราความเร็วบินนะครับ คือเอาง่ายมันบินได้ครับ ก็ให้บินหรือว่าเป็น jump power หรือว่าวิ่งเร็วนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นมี sell item นะครับ แล้วก็ potion นะครับ เหมือน auto ใช้ potion นะ แล้วก็ auto buy อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ ไว้ก่อน อันนี้จะเป็นดูผู้เล่นนะครับ ตรวจสอบผู้เล่น ไปดูแบบคนอื่นว่าอยู่ไหนอะไรอย่างงี้ แล้วก็ setting ครับ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็เสถียรอีกแบบนะครับ ถือว่าดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขุดไปอย่างงี้ ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ชัวร์เรื่อง volcano rock ดูนะ มันดูแปลกๆอะ แต่ว่า volcano เราขุดยากจริงเหรอเพราะถ้าคนอื่นขุดอยู่มันก็จะไม่ขุดให้นะครับ ก็ถือว่าดี แถมไม่ต้อง get key นะครับเห็นไหมครับ เฮ้ยผมว่าดีนะ เห็นปะเออมันขุดได้นะครับทุกคน นี่เดี๋ยวลองขุดแตกไปบล็อกอื่นไหม เห็นไหมว่าโอเคนะ โอเคนะสคริปต์นี้ครับก็ไม่ได้แย่มากนะครับ แบบไม่มี key ด้วยนะครับ สามารถเอาได้ใต้ล่างคลิปว่าผมทิ้งไว้ครับ เอาไป run ฟรีนะครับ ตัวรันผมก็ใช้ฟรีครับ ฟรีทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ <laughs> มีคนมามองเอ้ยไอ้เหี้ยนี่หินมันแตกได้ไงเนี่ยทำไมมีคนขุดหินเอง งงครับ งง งง งงดิ งงนะครับ คนนั้นบอกมึงขุดหินนี่นะโปรอีกแล้วนะครับ เจอแมลงวันนะครับ เรียบร้อยครับ ขุดเสร็จแล้ว มันก็จะไปบล็อกอื่นนะครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวผมตีมอนโชว์นะ ผมขอให้มันขุดก่อน เออ นี่เป็นไง ไอ้นี่งง ไอ้นี่งง เอ้าทำไมกูขุดไม่ได้ ไอ้นี่งง เดี๋ยวต่อไปจะไป combat โชว์นะครับ ไปหาตีพวกมอนอะไรอย่างงี้ เผื่อใครอยากฟาร์ม rune ฟาร์มอะไรอย่างงี้ครับ ก็สามารถได้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไม่มีคนฟาร์มอะเอาจริงไหมเกมนี้โปรเริ่มระบาด <laughs> มันลุมละ ใครมันขุดหินวะ แมลงวันที่ไหนมาขุดหินวะ อุ้ยแต่ค่ายนี้โอเคนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่ามันจะไม่อยู่บริเวณสคริปต์อื่นมันจะไปยืนอยู่ตรงที่หลอมไงแต่อันนี้มันอยู่ข้างใต้ล่างดันเลย แบบ มุดลงไปข้างใต้ล่างดันนะครับแบบเห็นไหมมันจะลงมาอย่างนี้ โอ้ได้แมกมานะครับเป็นไงครับ ก็อย่างนี้สามารถเปิดฟาร์มได้ครับ แล้วมันจะมี auto sell นะ แล้วก็ auto sell หินที่เราไม่อยากได้ไง แล้วก็ปล่อยฟาร์มอย่างนี้ทั้งวันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ปิดอันนี้อ่ะ กด off กดปิดให้หมดนะครับ เอา โดนเตะนะครับ นี่ไง bug ที่หนึ่งครับ โอเค bug แรกก็คือ ไปกด off มันตกโลกแตกนะครับไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรครับ run ใหม่ ตกโลกแตกนะครับ ตกโลกระเบิดนะครับตะกี้ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มัน anti TP นะแบบเราจะ anti แบบถ้ามันจับได้ว่ามีใคร TP หรือเคลื่อนที่เร็วเกินไปอย่างเงี้ย มันจะนับเป็นการ TP มันจะเตะออกเซิร์ฟแต่มันไม่แบนนะ แบบนี้มันเลี้ยงโปรนะ มันเลี้ยงโปรนะ คน run ทำไก่ตันขายเยอะนะครับ ในกลุ่มพวกไอ้นั่นอะ หัวแถวเยอะนะครับ ตัวละ2-3 บาท เราไปขายต่อในไลฟ์อะใครมี FC อะผมบอกเลยรวย แล้วก็มาที่ Combat นะครับ มันก็จะเป็น Attack Mode นะผมก็กด Under เหมือนเดิม Skip Mob Lava นะครับ เผื่อโดนลาวา ก็ปล่อยไว้นะครับ โดนลาวาตายก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ถือดาบขึ้นมานะครับ มี auto parry นะครับ Combat อันนี้ speed ผมปรับตันเลยนะครับจะตีเร็ว ผมเอา Boomer นะครับไป ดูกันนะครับ auto parry ผมไม่กดนะครับ ผมกลัวแบบไป parry ตอนตีนะมันจะช้านะครับ ถ้าตายก็ตายนะครับ ให้มันค่อยวิ่งขึ้นไปมาเอง อันนี้มันบอกว่ารอ spawn นะครับ อะไรอะ Boomer ไม่ spawn เหรอวะ อ่ะเดี๋ยวลองตัวอื่นครับ อ่ะกดให้แม่งให้หมดเลย3ตัวครับ มันเสถียรไหมเช็คก่อน นี่ค่าละ อันนี้ปรับสัก2ก็ได้นะครับ ระยะห่าง ปรับเยอะเถอะครับ อยู่ใกล้มอนเดี๋ยวแตก ก็ถือว่าเสถียรนะครับ มันอาจจะดูช้าๆในสายตาคนเนาะ แต่มันก็เสถียรแล้วครับ เห็นไหม มันก็ตามมอนอะไรเงี้ยตามไป หรือเราจะปรับแม่งหมดทุกตัวก็ได้ มันไปไล่ฆ่าให้หมดครับ ฟาร์มทั้งวันนะครับ มันก็เป็นงานฟาร์ม EXP ด้วยเห็นไหมครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปลองใช้กันเองเนาะ มันก็เป็นสคริปต์ฟรีเนาะ ก็ถือว่าดีนะคลิปนี้ ผมจะใช้ฟาร์มแทนอีกสคริปต์หนึ่งนะครับ เปิดฟาร์มค้างไว้ทั้งวันอะ เดี๋ยวน่าจะเยอะนะครับ ขอบคุณครับ